ว้าวทุกคน หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปแล้วก็ไม่ได้เล่นสดหายไปจาก ช่องนี้หายกันไปนานเลยนะครับผมทุกคนนะครับผมแล้วก็มาอยู่กับ map ใหม่ที่มีชื่อว่า Animental นะครับผมทุกคนนะเป็นเกมแนวPVP นะครับผมสุ่มตัวแล้วก็สามารถเอามาสู้กันได้นะครับผมแล้วก็มีระบบ ฟาร์มเวลอัพเวลตัวละครนั้นด้วยนะครับผมทุกคนมาทุกคนถ้าอยากรู้แล้วนะครับว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไงหรือว่าเล่นยังไงนะครับผมก็ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะครับผมทุกคนนะ ไปดูกัน เฮ้ยกูกำลังมองหาแอปที่ AFK ไข่อยู่หรือเปล่า นี่เลยแอป UG Phone เป็นแอป AFK ที่กำลังมาใหม่สดๆร้อนๆ และมีระบบต่างๆ ไม่ว่าคุณจะ AFK อะไรอย่างเช่นเกม All Star และ Anime Champion หรือจะเป็นแมป Anime Adventure ก็สามารถ AFK ได้ เพียงแค่ทุกคนเข้าไปสมัครและใส่โค้ดส่วนลดฟรี แค่นี้ก็เรียบร้อย ลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับผม เริ่มเกมมานะครับผมทุกคนนะก็จะเป็น quest เอ้ยไม่ใช่ดิเป็นของรับของรางวัลนะครับผมเป็นรายวันนะครับผมทุกคนนี่อันนี้วันที่2นะครับผมทุกคนนะแล้วก็จะมีตัวเริ่มเกมให้นะครับผมเป็นตัวดาบินั่นเองนะครับผมทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนสุ่มได้ตัวอะไรไหมนะครับผมทุกคนนะแต่พี่ สุ่มได้ดาบินะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาใส่โค้ดกันดีกว่านะครับผมโค้ดมีทั้งหมด3โค้ดนะครับผมนะก็ได้ spin เยอะอยู่นะครับผมทุกคนนะได้มา8 skin เอ้ย8 spin นะครับผมทุกคนอ่ะใส่ไปปุ๊บ นี่เลยนะครับผมทุกคนโค้ดจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเอาไว้ใต้คลิปละกันนะครับผมทุกคนนะสำหรับใครที่อยากใส่โค้ดนี้นะครับผมทุกคนอ่ะ นี่3โค้ดนะครับผมแล้วก็ให้ทุกคนทำการ ใส่โค้ดแล้วใช่ไหมกด M นะครับผมทุกคนนะกด M แล้วก็ไปกล่องสุ่มนะครับผมก็จะได้มา9 spin นั่นเองนะครับผมบวกกับ ไดรี่นะครับผมที่เรารับเพิ่งรับไปนั่นเองนะครับผมทุกคนนะ นี่เลยเราสุ่มหาตัว เลยละกันนะครับผมทุกคนนะ นี่ อุ้ย เราก็จะได้ตัวต่างระดับด้วยนะครับผมทุกคนนะเห็นไหม1ดาว 72% 2 ดาว 20% นะครับผม3ดาวนี่คือ 5% นะครับผม4ดาวคือ3% นะครับผมทุกคนนะก็คือเราเพิ่งได้3ดาวไปนั่นเองนะครับผมทุกคนแต่ตอนเนี้ย อุ้ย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  เขาก็ได้ นี่ครับผม อึ๊บ เอาเฮ้ย เผาเลยเผาเลย โอ้ พายุไฟเอ้ยพายุไฟไอ้ทรายเอ้ย โอ้ ไม่โดน แม่ง อุ้ยโอ้โหโคตรแรง ทุกคนโคตรแรง ว้าว ว้าว พอสุ่มไปแล้วเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนตัวละครได้ที่กระเป๋าด้วยนะครับผมทุกคนเห็นไหม นี่ ว้าว มันจะมีรอบการันตีด้วยใช่ทุกคนมันจะมีรอบการันตีด้วยนะครับผมคือ3ดาวบวกนั่นเองนะครับผมรอบการันตีอยู่ที่75นั่นเองนะครับผมทุกคนก็ สามารถไปสุ่มหากันได้แต่ตอนนี้ขอ ลองเล่น อุ้ย ทัตสึมากิสักแป๊บโอ้เปลี่ยนตัวละครไม่ทัน โอเคเวลาเราตายเราก็จะ เลือกได้นะผมว่าเราจะไปเกิดไหน random ก็ได้อ่ะพี่ random แล้วกันกูมาเกิดไหนเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาดูทัตสึมากิกัน อ่ะทุกคนแล้วก็ สามารถอัพให้ตัวละครเราเนี่ยอัพเวลได้นะผมทุกคนนะคือ feed นะผม กด equip นี่ อันนี้ก็ skill ขอดู skill หน่อย skill อะไรวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการหาของอัพเวลตัวละครกันนะครับผมทุกคนไปดูกัน นั่นไงทุกคน นั่นแหละคืออาหารเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบ ร่วงลงมาหรือว่า drop นะครับผมนะอ่ะนี่เลยนี่เก็บไว้เลยนะครับผมทุกคน นี่นะครับผมมันก็จะมี ร่วงออกมานะครับผมตรง ต้นไม้อ่ะเรียกว่า ร่วงจากต้นไม้แล้วกันนะครับผมทุกคนนะเป็นพวกผลไม้พวกอาหารต่างๆนะครับผมทุกคนนะเราก็สามารถเอามาอัพเวลกันตรงนี้ได้นะครับผมนี่เลยกด feed นะครับผมมันก็จะบอกว่าต้องการผลไม้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับผมผลไม้นะครับ นั่นแหละทุกคน แล้วก็ skill ของแต่ละตัวนะครับผมทุกคนนะไม่แน่ใจว่ามันมี ulti หรือไม่หรือว่ามีอะไรใหม่ๆมานะครับผมทุกคนนะที่พี่ก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกันนะครับผมเป็นเกมที่เพิ่งเปิดใหม่ก็เอฟเฟกต์สวยด้วยนะครับผมทุกคนนะแต่คืออยากลอง skill อ่ะอันนี้ skill ดูดเหรอ อุ้ย อุ้ย อันนี้ เดี๋ยว เฮ้ย เหี้ยโคตรโหด โคตรโหด เอา โอ้ยเลือดเลือด นี่ดูดดูด ดูดดูด โคตรโหดทุกคนล่ะโอเคพี่ขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะผมทุกคนค่ายเทนได้ก็ภูมิใจแล้วบ๊ายบายครับผมเจอกันในคลิปหน้านะผมคลิปหน้าอาจจะมีอะไรใหม่ๆมาเยอะๆเลยนะผมทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามไว้แล้วกันนะผมใกล้จะถึง 3,000 sub แล้วนะครับผมทุกคนนะบ๊ายบายจ้า อะไรเนี่ยเรากูระเบิดใส่หินมึงระเบิดใส่มันเนี่ยอาลีบาบาเนี่ย shutdown แม่งเลย พายุทรายกูโดนใครเนี่ย อุ้ย นี่ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกล็อกล็อกมัน อุ้ยไม่โดนได้ไงวะหินกูไม่โดนได้ไง เอาดิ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  เฮียต่อไปต่อไปขอ รุดูเลซอย ยาดับแคล
今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えてあの日描いた。